สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ kanakiss ค่ะ และในวันนี้นะคะคะน้าก็จะชวนทุกคนเนี่ยมาทำสไลม์มะพร้าวค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลูกมะพร้าวเลยค่ะ เป็นมะพร้าวของแท้นะคะ นี่ เป็นมะพร้าวที่คะน้าเนี่ยซื้อมานะคะ ก็ดื่มน้ำหมดแล้วค่ะ แล้วก็ขูดเนื้อออกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาลูกที่เหลือนี่นะคะ มาทำความสะอาดค่ะ คือว่าล้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตากแดดทิ้งไว้ค่ะ ก็จะได้ลูกมะพร้าวแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้คะน้าก็จะเอาลูกมะพร้าวนี่นะคะ มาทำสไลม์กันค่ะ เอาละค่ะ อย่ารอช้ากันเลย เรามาลงมือทำสไลม์มะพร้าวกันดีกว่าค่ะ เย้ เอาละค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำสไลม์มะพร้าวกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะคะน้าก็จะใส่กาวขุ่นลงไปค่ะ ตามด้วยกาวน้ำใสนะคะ ใส่กาวน้ำใสให้มากกว่ากาวขุ่นประมาณ2เท่าค่ะ อันนี้คะน้าก็ซื้อมาขวดละ29 บาทนะคะ กาวน้ำใสเนี่ย ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็คนให้กาวเข้ากันนะคะ เราทำสไลม์มะพร้าวนะคะ คือใครเนี่ยอยากจะให้เนื้อสไลม์เนี่ยเป็นสีใส หรือว่าเป็นสีขาวขุ่นก็แล้วแต่เลยค่ะ แต่คะน้าชอบแบบว่าให้มันเป็นสีขาวขุ่นมากกว่านะคะ วันนี้ก็เลยเลือกใช้แบบผสมกาวกันค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่มีกาวขุ่นเนี่ยก็ใช้เป็นกาวใสเฉยๆก็ได้นะคะ เมื่อคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คะน้าก็จะมาใส่กลิ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ซื้อมาก็ขวดละ20 บาทค่ะ มันจะได้เข้ากันกับสไลม์มะพร้าวของเรา ใส่ไปสักครึ่งฝานะคะ คน ขอดมหน่อย คือกลิ่นเนี่ยใครจะใส่มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะ กลิ่นนี่ก็หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ใครจะใส่แบบกลิ่นมากน้อยหรือว่าไม่ใส่เลยเนี่ยก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ เราก็จะใส่กลีเซอรีนบอแรกค่ะ คะน้าก็นำกลีเซอรีนบอแรกเนี่ยไปผสมน้ำเปล่าอัตราส่วนกลีเซอรีนบอแรก1ต่อน้ำ3ส่วนนะคะ เรียบร้อยแล้วคะน้าก็จะเทลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็คน เหลืออีกหน่อยนึงก็เทให้หมดเลยค่ะ อันนี้คะน้าก็ใช้น้ำกลีเซอรีนบอแรก1ขวดเลยนะคะ หนึบๆมากเลยอะ เดี๋ยวคะน้าใช้มือดีกว่า มันจะได้ถนัดค่ะ กลิ่นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ หอมเหมือนขนมเลยอะ นี่นะคะ เนื้อสไลม์มะพร้าวน้ำหอมของเรา โหแบบขาวเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ ขาวใสมากอะ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจิ้มกันดีกว่าค่ะ จิ้มแล้วนะคะ เนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ เนื้อเนียนนุ่มยืดแน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราก็จะนำสไลม์มะพร้าวที่เราทำไว้เนี่ยนะคะ มาใส่ในลูกมะพร้าวของจริงกันค่ะ ฟริงนี่เลยค่ะ ลูกมะพร้าวของคะน้านะคะ ชุบนี่ ที่เห็นเป็นสีคล้ำๆนี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าคะน้าเนี่ยล้างแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสไลม์ที่ทำไว้เนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ชุบ อุ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเหลือเนื้อสไลม์อีกนิดหน่อยนะคะ เก็บไว้เล่นค่ะ นี่เลยก็จะเป็นสไลม์มะพร้าวของคะน้านะคะ เหมือนจริงมากๆเลยอ่ะ เหมือนจริงมากๆเลยอ่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ โอเคค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน ชุบ ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสไลม์มะพร้าวน้ำหอมของคะน้าเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็สวยด้วยนะ ดูสิ นี่ค่ะคะน้าจะเปิดให้ดูฟึบ คือว่ามันมีความสมจริงมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามันคือมะพร้าวจริงๆค่ะ นี่นะ เดี๋ยวคะน้าจะยืดให้ดูค่ะ โอ้ยืดได้เยอะมากๆเลย หอมด้วยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ยืดใหม่ ยืดได้เยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห สุดยอดไปเลย คะน้าก็ชอบมากๆเลยนะคะ ทำง่ายสนุกแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ เอาละค่ะ การทำสไลม์มะพร้าวน้ำหอมในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครชื่นชอบสไลม์มะพร้าวน้ำหอมนี้แบบคะน้าเนี่ย ก็อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สนุกและง่ายมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของคะน้า ถ้าใครชื่นชอบคลิปของคะน้าเนี่ย ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้คะน้าด้วยนะคะ คะน้าจะได้มีกำลังใจที่จะทำผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนได้รับชมค่ะ เอาละค่ะ วันนี้คะน้าคงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ